สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Morning Share ครับสำหรับวันนี้ก็จะมาแชร์ในเรื่องเกี่ยวกับการฟังสำเนียงภาษาอังกฤษนะครับแบบญี่ปุ่นครับซึ่งน่าจะเป็นสิ่งที่เอ่อมีน้องๆสอบถามกันเข้ามาบ่อย แล้วก็รวมถึงตัวหนุ่ยเองก็มีประสบการณ์เกี่ยวกับปัญหาในการฟังภาษาอังกฤษในสำเนียงสำเนียงญี่ปุ่นตั้งแต่สมัยที่กำลังอยากจะสอบเข้าแล้วนะครับ สมัยก่อนเนี่ยหนุ่ยได้เคยไปฟังบรรยายเกี่ยวกับเอ่อเรื่องของมหาวิทยาลัยนะครับคือก็คืออาจารย์จากที่ญี่ปุ่นนี่แหละไปบรรยายที่มหาวิทยาลัยแล้วเขาก็เอ่อมีการแนะนำเกี่ยวกับคอร์สเกี่ยวกับอะไรต่างๆของเขาใช่ไหมครับเราก็มีความสนใจอยู่แล้วว่าอยากจะไปเรียนต่อต่างประเทศแล้วก็พอมีอาจารย์มี professor จากต่างประเทศมาบรรยายหนุ่ยก็อยากจะเข้าไปฟังอยู่อย่างสม่ำเสมออยู่แล้วก็เลยเข้าไปฟังนะครับแต่ก็มีประเด็นปัญหาอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของสำเนียงภาษาอังกฤษนะครับในแบบฉบับของญี่ปุ่นที่ค่อนข้างที่จะฟังยากอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็มีอย่างเมื่อวานนี้ก็ต้องขอบคุณน้องนะที่มีมีมีน้องคนหนึ่งทักมาแล้วก็พูดเกี่ยวกับเรื่องว่าเอ่อเรามีปัญหาเกี่ยวกับเอ่อการฟังสำเนียงภาษาญี่ปุ่นเอ่อภาษาอังกฤษนะของคนญี่ปุ่นอย่างงี้เป็นต้นนะครับก็เลยเอ่อน้องก็ถามหาว่าวิธีการอย่างไรที่เราจะสามารถฟังเขาได้อย่างรู้เรื่องบ้างอะไรอย่างเงี้ยเอ่อมีวิธีการแก้ปัญหาตรงนี้ไหมนะครับซึ่งหนุ่ยก็เป็นผู้ที่ผ่านประสบการณ์ตรงนั้นมาแล้วก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังนะครับเออสมัยก่อนโอเคย้อนกลับไปเล่านิดหนึ่งนะครับก็คือตอนนั้นก็ไปฟังแล้วก็แทบจะไม่รู้เรื่องเลยทุกคนก็คือนอกจากการดูสไลด์แล้วก็คำศัพท์ที่เอ่อถ้าหากว่าเราคุ้นหูอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็เออโอเคพอที่จะเดาได้ว่าคำนี้แปลว่าอะไรแต่ว่าในขณะเดียวกันในการที่จะพูดคุยโดยปกติแล้วเนี่ยการสื่อสารค่อนข้างที่จะยากอยู่พอสมควรบางครั้งหนุ่ยเคยคุยกับอาจารย์ที่ Tokyo Tech ท่านหนึ่งนะครับแต่ที่ไม่ใช่อาจารย์เอ่อที่ปรึกษาท่านปัจจุบันนะก็ได้พูดคุยกันเมื่อก่อนนี้แล้วก็แบบกว่าเราจะคุยกันรู้เรื่องอะก็คือยากมากอะนะครับเรื่องของเอ่อเหมือนเหมือนเขาก็จะมีลักษณะคำที่พิเศษของเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าก็อาจจะเป็นโชคดีของหนุ่ยที่เหมือนเหมือนตัวเราก็ได้ฝึกฝึกฟังภาษาอังกฤษแบบสำเนียงญี่ปุ่นไปเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนหน้านี้จนกระทั่งจนถึงจะช่วงที่จะแบบสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้เราอะก็ค่อนข้างที่จะซึมซับในส่วนของภาษาภาษาอังกฤษแบบญี่ปุ่นมากยิ่งขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ดีนะตอนหนุ่ยจำได้ว่าถึงแม้ตอนสัมภาษณ์ที่จะสอบเข้า Tokyo Tech เองเนี่ยก็ยังมีนะบางคำที่เราแอบจะฟังไม่ออกอยู่เหมือนกันนะครับอย่างตัวอ่าอย่างท่านอาจารย์ที่ปรึกษาหนุ่ยเองเนี่ยก็มีคำหนึ่งที่พูดมาปรากฏว่าเหมือนเหมือนท่านอาจจะมีความเคยชินในในในส่วนของภาษาญี่ปุ่นในคำนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่อันที่จริงก็อาจจะแบบเอ่อมันก็อาจจะไม่ได้เป็นคำที่ยากขนาดนั้นแต่ว่าอาจอาจท่านอาจจะหลุดออกมาอย่างเช่นคำว่า name นะครับที่แปลว่าชื่อเนี่ยเออบางทีก็จะใช้คำว่า onamae นะ onamae ที่แปลว่า name เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งอันเนี้ยมันก็เลยทำให้เอ่อเราเราก็แอบงงๆว่าเออจากคนที่ไม่เคยเรียนภาษาญี่ปุ่นมาก่อนเลยอะมันก็เลยเนี่ยแหละมันจะมีคำต่างๆเหล่านี้นะครับที่อาจจะมีความ งงๆได้นะครับ ดังนั้น วิธีการเลยเนี่ยก็คือเราก็ ถ้าเป็นไปได้ถ้าหากว่าต้องใช้ภาษาอังกฤษกับคนที่เป็นคนญี่ปุ่นบ่อยๆ ก็ฟังบ่อยๆ นี่แหละ ฟังบ่อยๆ แล้วมันก็จะค่อยๆชินหูไปเองนะครับ อีกวิธีการหนึ่งก็คือการเรียนภาษาญี่ปุ่นครับทุกคน อัน อันที่นี้ไม่ ไม่ใช่หมายความว่าจะให้เรียนภาษาญี่ปุ่นจนแบบชำนาญแล้วก็พูดเป็นภาษาญี่ปุ่นกับ เอ่อ เจ้านายหรือว่าอาจารย์ก็แล้วแต่นะครับ ไม่ได้ ไม่ได้หมายความว่าแบบจะต้องทำอย่างนั้นให้ได้ภายในเร็ววัน แต่ว่าหมายความว่าถ้าหากว่าเราเรียนภาษาญี่ปุ่น เราจะค่อยๆรู้เรียนรู้เกี่ยวกับธรรมชาติของภาษาญี่ปุ่นนะครับ ว่าเขาจะเป็นลักษณะแบบไหน และยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงแรกที่เราเรียนภาษาญี่ปุ่นเนี่ย แน่นอนว่าเราจะรู้คำศัพท์ที่เป็น เอ่อ มาจากตัวอักษรที่เป็นฮิรากานะคาตากานะใช่ไหมครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย เอ่อ ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีคำ คำศัพท์ที่เขาทับศัพท์มาเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ อย่างตัวคาตากานะเนี่ยก็มักจะเขียน เอ่อ เพื่อที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะ เอ่อ เทียบเคียงมาจากภาษาที่เป็นภาษาอังกฤษอย่างนี้เป็นต้นนะครับ มันก็จะมีอยู่หลายคำมากเลยนะครับ เอ่อ ก็เราไปเรียนในส่วนตรงนี้ แล้วก็พยายามที่จะเรียนรู้วิธีการออกเสียงคำศัพท์ต่างๆของภาษาญี่ปุ่น และเราก็จะเข้าใจเขามากขึ้นนะครับว่า เอ่อ สิ่งที่เขาพูดเป็นภาษาอังกฤษในสำเนียงของเขาเนี่ยมันหมายความว่าอะไรนะครับ อย่างเช่น เบโตนามุ เบโตนามุ นะครับ ถ้าหากว่าคนยังไม่เคยเรียนภาษา อ่า คนยังไม่เคยเรียนภาษาญี่ปุ่นเลย มาฟังคำนี้จากคนญี่ปุ่นที่เขาพูดออกมาแบบเนี้ย เราก็อาจจะงงแล้วว่าเขาหมายความว่าอะไร เบโตนามุ นะครับ แต่อันที่จริงแล้วเนี่ยเขาจะพูดเนี่ยตัว B กับตัว V เนี่ยมันคือ คือตัว V เขาจะเพี้ยนเป็นตัว B อ่า แล้วก็นามุ อ่า นาม อ่า ก็คือเหมือนแบบคำว่านามเนี่ยมันก็จะลงท้ายปกติแล้วนามแล้วก็จบเลยใช่ไหม แต่อันนี้เขาก็ภาษาญี่ปุ่นมันก็จะแอบเติมคำว่าแบบมุ อะไรเงี้ย เออ มันก็เลยกลายเป็นว่าเบโตนามุ ที่จริงแล้วมันก็คือคำว่าเวียดนาม อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เออ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง อันนี้เป็นยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ บางที บางทีอ่ะหนุ่ย สมัยนี้หนุ่ยก็ยังคุยกับเพื่อนญี่ปุ่น แล้วก็บางคำหนุ่ยก็แอบตกใจว่าแบบ อืม แปลว่าอะไร อะไรเงี้ย แต่ว่า พอตอน ตอนที่เราเอะใจแล้วก็ในช่วงเสี้ยววินาทีนั่นแหละ เราก็แบบมีความ เอ่อ เทียบเคียงในภาษาญี่ปุ่นอยู่ในหัวอยู่พอสมควรอยู่แล้วนะครับ ก็เลยทำให้เราเข้าใจมากขึ้น อย่างเช่นถ้าหากว่าเคย เคย ใครเคยเรียนวิชาเคมีนะครับ อย่างคำว่า Van der Waals นะครับ เอ่อ คนญี่ปุ่นเขาก็แบบเหมือนเป็น Van der Waals อะไรเงี้ย หนุ่ยก็ เออ อะไรประมาณเนี้ย หนุ่ยก็ตอน ตอนแรกก็ฟังแล้วก็ตกใจอยู่พอสมควร แล้วก็ อ๋อ you mean Van der Waals อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ เออ ค่อยๆแบบปรับกันกับเขาว่า อ๋อ โอเค หมายความว่าคำนี้ใช่ไหม เออ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อืม ซึ่งนี่แหละนะครับ ก็แนะนำให้ทุกคนฟัง ฟังบ่อยๆ แล้วมันก็จะชินไปเองนะครับ ถ้าหากว่าต้องใช้จริงๆ แล้วก็เรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นนะครับ ก็จะเข้าใจลักษณะธรรมชาติของภาษามากยิ่งขึ้น ก็จะทำให้เราสามารถ improve นะฮะ ในการฟัง เอ่อ ในส่วนของคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่เป็นรูปแบบฉบับของคนญี่ปุ่นมากยิ่งขึ้น อ่ะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งตบท้ายนะครับ ก็คือจะมีสิ่งที่เรียกว่าวาเซเอโกะ วาเซเอโกะ ก็คือ เอ่อ คำภาษา ภาษาอังกฤษไหมนะ อังกฤษที่คนญี่ปุ่นคิดขึ้นมาเองนะครับ เอ่อ มันก็จะมีอยู่หลายคำอยู่เหมือนกัน แต่ที่หนุ่ยจำได้อย่างเช่น เอ่อ แอร์คอง แอร์คอง นะครับ แอร์คอง ก็ ก็คือ Air Conditioner นะครับ ก็เป็น เป็นวาเซเอโกะอย่างหนึ่ง มันก็จะมีอีกหลายคำอยู่พอสมควรนะครับ แต่หนุ่ยจำไม่ได้ตอนนี้ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวจะมา list แล้วก็อาจจะมาพูดให้ฟังแล้วกันนะครับ ว่ามันมีคำอะไรบ้างที่อาจจะเพี้ยนไป หรือว่าเพื่อนๆก็ลองไป research ดูได้ในส่วนตรงนี้นะครับ โอเค สำหรับเช้านี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อยากให้หนุ่ยพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรเพิ่มเติมก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาบอกกันได้ครับ แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าครับ สวัสดีครับ